และนี่คือสภาพของผมเมื่อกลับมาจากผาลมสัก นี่ จืดชืด วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่บนยอดภูกระดึง เราตื่นมาอาบน้ำเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ กินข้าวเสร็จเรามาซื้อโปสการ์ดเป็นของที่ระลึกส่งไปให้กับคนที่บ้าน ที่นี่มีบริการส่งโปสการ์ดให้ด้วย ถ้าจำไม่ผิด ตกแผ่นละ 10 บาท หรือ 5 บาทนี่แหละครับ ไม่ใช่แค่โปสการ์ดนะครับ ของที่ระลึกอื่นๆ อย่างเช่นพวงกุญแจเอยหรือว่าเสื้อเอยก็มีด้วยนะ อันนี้ก็ปั๊มตาเขาให้ปั๊มฟรีนะ แล้วก็ร้านอยู่บริเวณโซนอาหารครับ
นี่ ส่งแล้วนะครับ คนรับก็รอไว้เลย
I don't wanna pick a fight, and it's on my
เอาไม่ลง โอเค ไป เก็บเต็นท์เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เกม
กำลังเดินลงโอ้เพิ่งขึ้นเมื่อวาน
กำลังจะเดินลง นี่คนนี้เก็บเต็นท์เก็บกระเป๋า เพิ่งขึ้นเมื่อวานคนนี้จะลงแล้ว
จะลงแล้ว
จะลง ไปเราไป หาปั้มตราอุทยานกัน
ใช่ ปั้มตาข้างบนหนึ่งจุดแล้วข้างล่างหนึ่งจุด
พาสปอร์ตอุทยาน นี่
ข้างบนตอนนี้ก็12
เจอกัน
องศาไหม
2 องศาแล้ว ขึ้นแล้วมั้งตอนนี้เช้าแล้ว โอเคเวลาตราอุทยานกันภูกระดึง กิ้ง
เราได้ปั๊มอุทยานมาเรียบร้อย
ภูกระดึง
ขากลับเราได้เห็นนักท่องเที่ยวเดินสวนเราไปอีกเยอะเลยนะ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาไปว่า ข้างหน้ามีเซเว่นอยู่นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องกิน ข้างหน้ามีครบแน่นอน ก็เป็นมุกเดียวกับที่คน มาภูกระดึงก่อนหน้าเรานั่นแหละ ขากลับเรา3คนแอบรู้สึกเหมือนกันว่า feel มันคล้ายๆกับตอนที่เราไปเข้าค่ายรด.ตอนปี2ปี3เลย
เขาใครรอดอ
Wait a second, don't forget my expression. I notice all the fictions, don't you? I've been thinking through emotions, drinking every night, getting a moment. But I forgot we have no memories.
นี่ไง เป็นไงล่ะ อยากได้ feel เท่ๆก็ต้องลำบากแบบนี้แหละ
Now it's
เอาเราถ่ายวิดีโอนะ
didn't move.
ตัดเอา
Windows patiently, it's time to tell the truth. I like you, although you make me so blue. Yeah, I like you, although you make me so blue.
ถึงแล้ว ถึงเราจะไม่ได้ถ่ายก็เถอะ ครับ ไป อืม ต้องใจใช่ไหม โหด <laughs> หลายรอบมากนี่ โอเค เนี่ยถึงแล้ว เออ เอา 1 2 3โอเค 1 2 3โอเค บักเกมเอาบักเกมเอา 1 2 3โอเค โอเค โอเค เอาโมเมนต์เออ ได้ไป โอเคครับ โอเคครับ ลงมาครับ ลงมา
But I still know the reasons, don't you come back. At Christmas I can't help letting you
ตรงนี้เป็นจุดที่เสียวและโหดมากๆจุดหนึ่งของภูกระดึง และมีพี่ลูกหาบ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 60-70 โลอะ ทริคของการเดินภูนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เน้นปลอดภัยดีที่สุดครับ
Hoping for a better life, we shouldn't have planned. Yeah,
เดี๋ยวผม เดี๋ยวลองถ่ายตัวเอง บิสมิลลาห์ ไหวไหมเกม
Hey, wait a second, don't forget my expression.
ผมว่าภูกระดึงมันก็เหมาะสำหรับป่าแรกสำหรับมือใหม่หลายๆคนอยู่นะ เพราะตอนที่เราเดินสวนลงไปก็มีเด็กตัวเท่าหัวเข่าอะ มากับพ่อแม่2คน แล้วก็คุณตาคุณยายวัยประมาณ 80-90 เขาก็ยังเดินขึ้นได้อยู่เลย และข้างบนก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยทั้ง พวกร้านข้าวเอ่ย เต็นท์เอ่ย หรือแม้ว่าจะเป็นลูกหาบเอ่ย ผมว่าเหมาะมากๆเลยครับ
ส้มใช่ไหมชื่อส้มใช่ไหม แมว ภูกระดึง <laughs> พันธุ์ โอเค ไอ้กล้องไอ้กล้อง ไม่กินดีอยู่ดีนะอยู่นี่
ไปหนูไปหาหนู
อ้าว อ้าว เป็นไรเนี่ย ถึงสักที เย้ คือเรามีที่ศูนย์ นี่
ในที่สุดเราก็มาถึงจุดแรกที่เราเริ่มขึ้นกันได้ ลองแอบไปชั่งน้ำหนักกระเป๋าดู แอบน้อยกว่าตอนแรกที่ขึ้นมา เพราะว่าตอนแรกเรามีน้ำคนละ2ขวด และพวกของกินพวกขนมปัง สภาพ ดูไม่จืดเลย
ได้มาแล้วสองตา เบอร์อันนี้พี่เจ้าหน้าที่ <laughs> ขออนุญาตนะครับ
ในที่สุดเราก็ได้ตราประทับทั้งสองอันแล้ว ไป เตรียมตัวกลับกัน
กลับกัน กลับแล้วมอขอนแก่น เจอกันอำนาจเจริญ
ถึงมหิดลอำนาจเจริญอย่างปลอดภัย ทริปนี้เป็นทริปที่เติมเต็มหัวใจ fulfill หัวใจของผมได้ดีมากๆเลย ผมรู้สึกว่าผมได้รับอะไรหลายๆอย่างจากทริปนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สวยๆ วิวสวยๆ มิตรภาพดีๆ ระหว่างทาง หรือแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยได้เจอที่ไหนมาก่อน ผมรู้สึกปิติยินดีปลาบปลื้มกับทริปนี้มากๆ EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ